ถ้าอยากจะเห็นสวที่มีคุณภาพสวที่มีอุดมการณ์มันมีคำตอบแค่อย่างเดียวก็คือเราต้องการเห็นคนจำนวนมากลงสมัครสวทำให้สวอิสระมากกว่าสวที่มาจากการระดมพลที่มาจาก
ครับ
การรวมหมู่กัน
อ่ะ
นะครับ
ครับ
โดยหลักการมันอย่างนี้ครับมีแบ่งคนไทยออกเป็น20กลุ่มอาชีพ
อ่ะ
ยกตัวอย่างมีครู
อ่ะ
มีหมอมีบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมมีนักธุรกิจมีนักเทคโนโลยีมีชาวนาชาวสวนอะไรต่างๆว่ากัน20กลุ่มอาชีพ
ครับ
ในอุดมคติของเราคืออะไรในอุดมคติสมมติอาชีพนักธุรกิจเราก็อยากให้นักธุรกิจที่มีความรู้ความสามารถจริงๆ
ครับ
ครูที่มีคุณภาพจริงๆนี่คืออุดมคติแต่ระบบการเลือกตั้งสวแบบนี้เนี่ยมันไม่เอื้อให้เกิดอย่างนั้นแน่นอนคุณเป็นครูที่ดีเด่นดังเก่งไม่เคยทุจริตเลยมีประวัติการสอนที่ดีมาตลอดก็ไม่ได้รับประกันว่าคุณจะได้เป็นสวกลับกันถ้าคุณเป็นคนดีเด่นดังแล้วลงคนเดียว
ครับ
มันรับประกันแน่นอนว่าคุณตกรอบแน่ๆเรื่องนี้สำคัญยังไงครับยกตัวอย่างถ้าเราอยากออกจากระบอบประยุทธ์คุณประยุทธ์ไม่อยู่แล้วแต่ระบอบประยุทธ์ยังอยู่ในรูปแบบของรัฐธรรมนูญปี
ครับ
2560 ถ้าเราอยากจะแก้รัฐธรรมนูญปี 2560 คุณซันครับมีอยู่วิธีเดียวครับยังไงต้องมีสว 70 คนหรือ1 ใน
สว อ่ะ
3 ของ 200 ตีตัวเลขกลมๆก็คือ 70 นะครับที่ไปโหวตยกมือให้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
เห็นไหมฮะถ้าคุณไม่มีสวที่ฝักใฝ่ประชาธิปไตยมากถึง70 คนคุณก็แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้สวก็ต้องเลือกกันแบบนี้ต่อไปสวเลือกกันแบบนี้ต่อไปคุณก็ไปปรับเปลี่ยนองค์กรอิสระต่างๆ
ครับ ครับ
ที่เรารู้สึกว่าไม่เป็นธรรมไม่ได้
อ่ะ
ดังนั้นมันงูกินหางไปหมดอยากจะออกจากล็อกตรงนี้
อ่ะ ก็ติดอีกรอบนึง
มันก็ต้องมันเริ่มที่สว67นี่แหละครับ
สวัสดีครับ Nation Insight นะฮะวันนี้ ความสนใจของคนไทยอยู่ที่เรื่องของสวและจะเป็นการเลือกสวครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศไทยครั้งประวัติศาสตร์ของโลกที่มีการเลือกตั้งที่มีการเลือกกันในระบบเลือกกันเองผมอยู่กับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าเดินสายในการรณรงค์ให้ความรู้คนไทยและให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกสวครั้งนี้สวัสดีครับคุณธนาธรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณซันครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
คุณธนาธรการเลือกสวครั้งนี้ มันมี จุดประสงค์มันมีหมุดหมายของคณะก้าวหน้าอย่างไรบ้างถึงได้ออกมารณรงค์เต็มตัวขนาดนี้
คือผมคิดว่าการเลือกสว67นะครับมีผลกระทบกับอนาคตของประเทศไทยมากมายเลย
ครับ
ซึ่งคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ตระหนักถึงนะครับผมยกตัวอย่าง ถ้าใคร ทราบนะครับก็จะรู้ว่า วุฒิสภาเนี่ยเป็นคนแต่งตั้งกรรมการตำแหน่งสำคัญต่างๆในองค์กรอิสระ
ครับ ครับ
ซึ่งองค์กรอิสระที่ผ่านมาเราก็พอเห็นแล้ว ว่าการทำงานขององค์กรอิสระเหล่านี้ยึดมั่นในความถูกต้องยึดมั่นในหลักการยึดมั่นในความ
ครับ
ยุติธรรมหรือเปล่าประชาชนตั้งคำถามมากมายในการดำรงตำแหน่งขององค์กรอิสระต่างๆนะครับและองค์กรอิสระต่างๆที่ถูกแต่งตั้งมาในยุคของคุณประยุทธ์กำลังจะหมดวาระลง
ครับ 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 ครับ
คนที่จะมาแต่งตั้งกรรมการในองค์กรอิสระเหล่านี้ ในรอบต่อไปก็คือสวที่จะมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
67 นี่แหละครับ
ครับ
ยกตัวอย่าง 7 ใน 9 ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อ่ะ
จะถูกแต่งตั้ง
โดย
ในสว67 ในชุด
ครับ
67 นะครับ
ครับ
5 ใน 7 ของ คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ครับ
7 ใน 9 ของปปช
อ่ะ
5 ใน 9 ขอโทษครับ 5 ใน 9 ของปปช.
ครับ
นะครับก็จะถูกแต่งตั้งโดยสวชุดที่เรากำลังจะไปเลือกกันเนี่ยนะครับ
อ่ะ
ดังนั้นมันมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศอยู่ถ้าเราอยากเห็น การฟื้นฟูประชาธิปไตยในประเทศไทย ก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้กรรมการที่ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระอย่างนี้ปฏิบัติงานอย่างเป็นธรรมยึดหลักการไว้ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพื่อทำให้การเมืองมันปกติ
ครับ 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 ครับ
นะครับดังนั้นนี่คือความสำคัญ
ครับ
ของการเลือกสว67ในรอบนี้ครับ
ครับ กติกาเนี่ยเราพูดกันมาเยอะแล้วและประชาชนส่วนใหญ่ก็พอเข้าใจแต่ทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องของโครงสร้างเนี่ยโครงสร้างของสวที่ผ่านมาต้องยอมรับว่า เป็นเครื่องมือของขั้วอนุรักษ์นิยมพอสมควรฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยอีกขั้วหนึ่งจะยอม เสีย การนำทางสวไปหรือไม่ คุณธนาธรอ่านใจอีกขั้วหนึ่ง
ขึ้นอยู่กับประชาชน มันไม่มีทางหยุดได้หรอกครับถ้าเกิดว่าประชาชนจำนวนมากพอ
ครับ ครับ
ไปลงสมัครสว
ครับ
พูดง่ายๆก็คือเราต้องทำให้เสียงอิสระ
ครับ
มากกว่าเสียงจัดตั้ง ถ้าเสียงจัดตั้งมากกว่าเสียงอิสระเมื่อไหร่ เราจะไม่ได้สว ที่มีคุณภาพ
ครับ
โดยหลักการมันอย่างนี้ครับมีแบ่งคนไทยออกเป็น20กลุ่มอาชีพ
อ่ะ
ยกตัวอย่างมีครู
อ่ะ
มีหมอ
ครับ
มีบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมมีนักธุรกิจมีนักเทคโนโลยีมีชาวนาชาวสวนอะไรต่างๆว่ากัน20กลุ่มอาชีพ ในอุดมคติของเราคืออะไรในอุดมคติสมมติอาชีพนักธุรกิจ เราก็อยากให้นักธุรกิจที่มีความรู้ความสามารถจริงๆ
ครับ
เข้าไปเป็นสวเพื่อเป็นปากเป็นเสียงแทนวิชาชีพนี้ถูกไหมครับ
ครับ
เราก็อยากได้นักเทคโนโลยีที่เก่งจริงๆเข้าไปเป็นสวในสายเทคโนโลยีเราก็อยากได้
ครับ ครับ
ครูที่มีคุณภาพจริงๆนี่คืออุดมคติแต่ระบบการเลือกตั้งสวแบบนี้เนี่ย มันไม่เอื้อให้เกิดอย่างนั้นแน่นอนคุณเป็นครูที่ดีเด่นดังเก่งไม่เคยทุจริตเลยมีประวัติการสอนที่ดีมาตลอด ก็ไม่ได้รับประกันว่าคุณจะได้เป็นสว
ครับ
กลับกันถ้าคุณเป็นคนดีเด่นดังแล้วลงคนเดียว มันรับประกันแน่นอนว่าคุณตกรอบแน่ๆนะครับดังนั้น
ครับ
ถ้าอยากจะเห็นสวที่มีคุณภาพสวที่มีอุดมการณ์ มันมีคำตอบแค่อย่างเดียว ก็คือเราต้องการเห็นคนจำนวนมาก ลงสมัครสว ทำให้สวอิสระมากกว่าสว
ครับ
ที่มาจากการระดมพลที่มาจาก การรวมหมู่กัน
อ่ะ
นะครับ
ทีนี้พอมันมีการเลือก เฉพาะกลุ่ม แล้วก็เลือกไขว้ไปอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจุดอ่อนหรือว่าจุดตรงไหนที่จะเป็น จุดที่ทำให้บรรดาบิ๊กบิ๊กส่งคนเข้าประกวดได้
คือ คนที่จะแข่งขันในสนามนี้
ครับ
จำเป็นจะต้องมีเครือข่ายจำนวนมาก ทั้งประเทศ
อ่ะ
พูดง่ายๆคือตั้งแต่ระดับจังหวัด ระดับอำเภอระดับจังหวัดขึ้นมาถึงระดับประเทศนะครับถ้าคุณไม่มีเครือข่ายที่ใหญ่ขนาดนี้
ครับ
มันไม่มีทางที่จะล็อกเป้าได้ ดังนั้นมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือไปซื้อเอาทีละระดับ ไปซื้อกันรายหัว
อ่ะ
ทีละระดับทีละรอบ
ครับ
นะครับซึ่งก็จะทำให้อย่างที่บอก ท้ายที่สุดคุณจะไม่ได้สวที่มีอุดมการณ์หรือไม่ได้สวที่มีคุณภาพจากวิชาชีพนั้นจริงๆนะครับก็
ครับ
มีทางเดียวจริงๆก็คือต้องขอแรงพี่น้องประชาชนกัน
ครับ
ไปลงสมัครสวที่เป็นเสียงอิสระใช่
ให้เยอะที่สุด คณะก้าวหน้าตั้งเป้าว่าผู้สมัครสักเท่าไหร่ถึงจะสามารถที่จะคัดเลือกสวที่มีคุณภาพได้ตรงตามกลุ่มเป้าหมาย
ผมว่าเสียงอิสระทั้งประเทศต้องมี100,000
100,000
ใช่
100,000เนี่ยหมายถึงแต่ละอำเภอก็ต้องมากพอสมควร
ก็ต้องมากพอสมควร
ก่อนจะไต่มาแต่ละระดับ
ใช่
ครับทีนี้พี่เอกพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยหากกระแสของ คณะก้าวหน้ากระแสของก้าวไกลยังมีอยู่พอสมควรเนี่ยสวถ้าได้มาเป็นเขาเรียกกันนะถ้าเขาเรียกกันสมมติสวสีส้มเข้ามาในสภาสูงมากเนี่ย พี่เอกจะวางตัวยังไงเพราะก็ไม่ต่างกันพี่เอกเขาก็อาจจะมองว่าธนาธรคุมสวอีกมันก็ไม่ต่างกันอีก
คือ ครับคงคุมไม่ได้หรอกครับสวเนี่ยมันไม่มีพรรคการเมืองที่ไปกำกับดูแล
ครับ อ่า
ดังนั้นพอใครเข้าไปดำรงตำแหน่งแล้วมันมีอิสระ
อ่า
มากกว่าสสเยอะมากมันไม่มีระบบกลไกพรรค
ครับ
ในการเข้าไปตรวจสอบหรือสั่งการ
อืม
ดังนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกครับว่าจะเป็นสวสีนู้นสีนี้
ครับ ครับ
นะครับผมคิดว่ามันเป็นไปได้ยากแต่อย่างน้อยที่สุดเราอยากให้สวที่มีอุดมการณ์เข้าไปได้
ครับ
สวที่ไม่ได้ถูกซื้อด้วยเงินสวที่ต้องการฟื้นฟูประชาธิปไตย
ครับ
จะทำอย่างนี้ได้เนี่ยมันหมายความว่า ถ้าเกิดเราปล่อย ไม่ไปทำในสนามนี้ประชาชนไม่มีใครลงสมัคร
ครับ
มันจะเกิดการจัดตั้งมันจะเกิดการซื้อสวกัน
ครับ
ทำให้สวทั้งสภา นะครับกลายเป็นสวที่สั่งได้ นะครับเป็นสวที่ไม่มีอุดมการณ์
ครับ
เรื่องนี้สำคัญยังไงครับยกตัวอย่าง ถ้าเราอยากออกจากระบอบประยุทธ์คุณประยุทธ์ไม่อยู่แล้วแต่ระบอบประยุทธ์ยังอยู่ในรูปแบบของรัฐธรรมนูญปี 2560 ถ้าเราอยากจะแก้รัฐธรรมนูญปี 2560 คุณซันครับ มีอยู่วิธีเดียวครับยังไงต้องมีสว
สว
70 คนหรือ1ใน3ของ200ตีตัวเลขกลมๆก็คือ 70 นะครับที่ไปโหวตยกมือให้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
เห็นไหมฮะถ้าคุณไม่มีสวที่ฝักใฝ่ประชาธิปไตยมากถึง70 คนคุณก็แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้สวก็ต้องเลือกกันแบบนี้ต่อไปสวเลือกกันแบบนี้ต่อไปคุณก็ไปปรับเปลี่ยนองค์กรอิสระต่างๆ
อืม ครับ ครับ
ที่เรารู้สึกว่าไม่เป็นธรรมไม่ได้
อ่า
ดังนั้นมันงูกินหางไปหมด
อ่า
อยากจะออกจากล็อกตรงนี้
ก็ติดอีกรอบหนึ่ง
มันก็ต้องมันเริ่มที่สว67 นี่แหละครับ
อ่า อ่าครับ ทั้งหมดคือเรื่องของสว ที่จะเป็นหมุดหมายสำคัญของประเทศไทยในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าฮะการเลือกสวก็จะเกิดขึ้นฉะนั้นหลังจากนี้ก็ต้องรอติดตามทั้งความเคลื่อนไหวของทางคุณธนาธรเองรวมถึงกลุ่มการเมืองต่างๆที่แน่นอนแหละสวคืออำนาจทางการเมืองอย่างหนึ่งที่ต้องรักษาไว้ของบางกลุ่มเช่นเดียวกันครับทั้งหมดคือ Nation Insight สำหรับวันนี้สวัสดีครับ